ไม่ต้องไปหาสูตรที่ไหนเลยค่ะทุกคน ทำง่ายเป็นสูตรทางใต้แท้ๆ นัดใช้เป็นปีกบนและปีกกลางไก่รวมกัน 1 กิโล ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นัดใช้เป็นแป้งหมักไก่ทอดหาดใหญ่นัสริน 1 ซองจะหมักไก่ได้ 1 กิโล ใส่แค่กระเทียมโขลกละเอียด 1 หัวและน้ำเปล่าธรรมดานะคะ 100 ml แค่นี้เลยค่ะทุกคนไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วหมักทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมง เครื่องเทศคือเยอะมาก หอมมากๆเลยค่ะทุกคน หมักไก่ครบเวลาแล้วตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดใส่น้ำมันให้ท่วมไก่นะคะ ไก่จะได้สุกสีสวยเสมอกัน หลังจากใส่ไก่ลงไปแล้วให้ลดไฟลงจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ทอดประมาณ 15-20 นาที หรือจนไก่สุกได้ที่นะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ ก็จะได้ทานไก่ทอดหาดใหญ่ที่กลิ่นหอมๆสีก็เหลืองสวยน่าทาน สูตรไก่ทอดหาดใหญ่รสลินนัดยอมรับเลยค่ะว่าแป้งหมักไก่เขาอร่อยมาก หอมเครื่องเทศแบบแน่นๆ ไก่ก็กรอบนอกนุ่มใน รสชาติก็นัวกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ จะทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ ไม่เค็มเกินไปนะทุกคน หรือจะทานกับน้ำจิ้มไก่ของเขาก็ได้นะชอบที่น้ำจิ้มไก่เขาไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่แป้ง เด็กๆชอบเลยค่ะเมนูนี้ นัดกระจกข้าวเหนียวและส้มตำจนหนังท้องตึงเลยค่ะ อร่อยจริงไม่ต้องไปกินถึงที่ใต้เพราะเจ้าของแบรนด์เป็นคนใต้แท้ๆนัดอยากให้เพื่อนๆลองทานดูนะทำง่ายฟินทุกคำจำติดใจเลยค่ะ